ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคส ทาทาดีเซลเครื่อง140แรงม้านะเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการรถ มีอาการ ไฟ check engine เด้งอะไรสักอย่างรถเห็นว่าเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันนะอันนี้ รถเคยสายพานข้ามร่องนะกระเดื่องหักแล้วก็เอาไปทำเปลี่ยนกระเดื่องแล้ว ไม่หายพอเปลี่ยนกระเดื่องแล้วเสร็จปุ๊บรถสตาร์ทไม่ติดนะแล้วก็ลูกค้าก็ เอาหัวฉีดไปล้างไปซ่อมอะไรประมาณนี้นะที่คุย ก็พวก SCV valve เปลี่ยนมาใหม่ไล่ระบบน้ำมันเปลี่ยนกองอันนี้ก็เป็นของเทียมนะ เดี๋ยวเบื้องต้นมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนอ้าว แบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยพอเดี๋ยวเอาอีกลูกขึ้น เอาแบตอีกลูกมาใส่นะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะว่าเครื่องติดไหมนะ อ้าวสตาร์ทเลย สตาร์ทไม่ติดนะ มาดูไฟที่หน้าปัด ไฟ engine กระพริบ พอ เดี๋ยวเอาคอมเช็คดู รถไม่ติดนะ มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะก็คือ P0255 นะฮะ เกี่ยวกับ ระบบไฟสายตูดปั๊มนะฮะ ตูดปั๊ม ขึ้นโค้ดตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไง หลักๆเลยเดี๋ยวเราจะมาทำการล็อก mark ใหม่นะฮะเบื้องต้นก็คือ ถอดออกมาล็อก mark ใหม่ก่อนเลย ถอดมาล็อก mark นะฮะ mark ตรง โอเคนะ เปลี่ยนชุดสายไฟนะฮะ เส้นเข้าปั๊ม หลังจากเปลี่ยนสายไฟนะฮะ หลังจากเปลี่ยนสายไฟ ก็ ตอนนี้โค้ดเปลี่ยนมาเป็นแรงดันไม่ได้นะฮะ แรงดันไม่มี 08 สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย โอเค รถสตาร์ทไม่ติด ไฟ check engine ก็ไม่กระพริบแล้วนะ แต่มันจะไปขึ้นเกี่ยวกับแรงดันปั๊มนะ รางอะไรประมาณนี้นะใช้ไม่ได้ มาตรวจเช็คดูแรงดันนะแรงดันปั๊ม แรงดันปั๊มนี่นะ อ้าว ศูนย์ แรงดันไม่ขึ้นเลย อ่ะมาดูปั๊มนะ ไม่มีแรงดันเลย ปั๊มมีปัญหาปั๊มพัง อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนปั๊มนะ นี่ของลูกค้าถอดไปแล้วเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ เปลี่ยนปั๊มเรียบร้อยนะมา นี่ปั๊มต้องหนุนตรงตึงงี้หมุนไม่ได้แน่นแน่นโอเค ปั๊มมีแรงดันแล้ว ติดเครื่อง โอเคเครื่องติดแล้วนะ เดี๋ยวไล่ประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูแรงดันกันนะ มาดูแรงดันปั๊มนะที่เปลี่ยนไป แรงดันปั๊มได้นะ260ตามเกณฑ์มาตรฐาน เดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดูนะ ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไข อ๋ออัตราการเร่งดีเลยปั๊มเปิม ปล่อยคลัตช์ปุ๊บเด้งปั๊บเลย ไฟไม่มีโชว์นะครับ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้า ยกมาจากนนทบุรีนะแจ้งว่ารถมีอาการคือรถสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากลูกค้าสายพาน timing ข้ามร่องนะแล้วก็ ลูกค้าได้แก้ไขแล้วเปลี่ยนชุดสายพาน timing แล้วประกอบไปแล้วรถสตาร์ทไม่ได้นะมีปัญหา หัวฉีดลูกค้าก็ไปจัดการล้าง test มาหมดละ สุดท้ายนะอันนี้ก็เป็นที่ปั๊มแรงดันสูงนะปั๊มแรงดันสูงเสีย อันนี้ก็จัดการเปลี่ยน ให้ เสร็จเรียบร้อย จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้แล้วกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะครับ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ